สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เทศบาลตำบลหัวนา ดินแดนแห่งการเกษตรกรรม วัฒนธรรมหลากหลาย เชิญค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนที่บ้านโพธิ์ศรีสำราญ ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อติดตามและมอบนโยบายการแก้ปัญหา การใช้สารเคมี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทำเกษตรอินทรีย์ โดยไม่ใช้สารเคมีในการทำการเกษตรกรรม
ผมก็อยากจะพูดกับพวกเราทุกคนนะพวกยิ่งกลุ่มเกษตรกรเกษตรอินทรีย์บ้านโพธิ์ศรีสำราญผมเห็นนะเขาทำอะไรแบบเยอะแยะหมดผมเห็นว่ามันเป็นเป็นประโยชน์นะครับ
เดี๋ยวรถนะครับรถออกนะครับ เดี๋ยวรถออกนะครับ
หัวใจไว้ให้หนองบัวลำภูไปแล้ว
ในยุคปัจจุบัน การทำเกษตรกรรมไม่ว่าจะทำนา ทำไร่ ทำสวน จะต้องมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารเคมีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นพื้นที่ที่เกษตรกรใช้สารเคมีทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะยาฆ่าหญ้า ยาปราบศัตรูพืช ปุ๋ยเคมี เป็นเหตุให้สารเคมีปนเปื้อนและตกค้างในดิน น้ำ อากาศ และผลิตผลทางการเกษตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวนา ได้แสดงผลการตรวจเลือดของเกษตรกร พบว่าประมาณร้อยละ ยี่สิบหก มีสารเคมีในเลือดที่เกิดจากการสัมผัสสารเคมีในการทำการเกษตร และบริโภคพืชผักที่มีสารเคมีตกค้าง
ผลการตรวจเกษตรกรกลุ่มเสี่ยงในเขตตำบลหัวนานะคะ พบว่าร้อยละยี่สิบห้านะคะ มีสารเคมีตกค้างในเลือด หลังจากที่เราพบปัญหานะคะ เราก็ได้ทำโครงการออกไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้นะคะ โดยการ ให้ความรู้และแนะนำให้เขางดใช้สารเคมีในการเกษตรนะคะ และแนะนำวิธีการรับประทานผักที่ปลอดสารเคมีนะคะ และนำกลุ่มนี้มาตรวจผลเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งผลการตรวจซ้ำก็ปรากฏว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ มีผล ตรวจเลือดคือไม่มีสารเคมีตกค้างในเลือดเลย ผลเป็นปกติค่ะ
จากการตระหนักถึงปัญหาการใช้สารเคมีที่เกิดขึ้น ผู้นำชุมชน ชาวบ้านโพธิ์ศรีสำราญ ร่วมกับเทศบาลตำบลหัวนาและภาคีเครือข่าย จึงได้ส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยใช้พื้นที่รอบคันหนองน้ำสาธารณะกุดตาแมว ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ บรรยากาศที่นี่น่าเที่ยวมากเลยนะคะ ถ้าใครว่างเชิญแวะมาได้เลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ขยายพื้นที่ดำเนินการมายังที่สาธารณะโคกดอนงู ซึ่งเคยเป็นที่รกร้างว่างเปล่า แต่ในปัจจุบันได้ปรับปรุงพื้นที่เป็นแปลงปลูกผักอินทรีย์ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ
ในตอนเช้าและเย็นของทุกๆวัน กลุ่มสมาชิกผู้ปลูกผักอินทรีย์แห่งบ้านโพธิ์ศรีสำราญ จะทยอยออกมาดูแลแปลงผักที่ปลูกเอาไว้อย่างกระตือรือร้น ร่าเริง แจ่มใส มีความสุขกับการทำงาน นั่นก็เป็นเพราะว่าแต่ละคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละค่ะ
หกสิบสามจ้า เมื่อยก็บ่เมื่อยแหล้วมา อั่น เฮ็ดสวนพ้อหมู่เท่าใดแฮ่งม่วนแฮ่งอันนี้แหล้ว
แม่นี่อายุแก่กว่าหมู่เดะนี่แม่มาเฮ็ดนำหมู่เนี่ย <laughs> อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วโอ้เจ็ดสิบหกแล้ว <laughs> แม่ก็ยังมาเฮ็ดออกกำลังกายนำหมู่อยู่เนี่ย
จ้า มาปลูกผักอยู่นี่ก็คือว่าปลูกกินเพื่อสุขภาพค่ะจ้าเนี่ย เหลือกินก็เอาไปขาย
ก็ได้กินได้ ได้ทานพร้อมค่ะ แบบว่ามีความสุขเลยค่ะเนี่ย เข้ามาในจุดนี้ค่ะ
ผักกะเพรา บักเขือ บักแข้ง <laughs> มีจ้า ในไอ้ฐานะผู้นำเนาะที่พาพี่น้องของไทเฮาปลูกผักก็ภูมิใจค่ะ ที่พี่น้องของไทเฮาสามารถเอาเวลาว่างเนาะมาเฮ็ดในที่ที่มันเป็นที่รกร้างว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์จั่งซี้เนาะค่ะ บ่ว่าการปลูกเป็นกลุ่มนี่เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักล่ะก็ต้องเอาใจซึ่งกันและกันค่อยอยู่นำกันได้ ที่ไทเฮาเฮ็ดเป็นหลักดีที่สุดนะคะก็คือ เอาความคิดของกลุ่มเป็นใหญ่ บ่แม่นความคิดของผู้นำบ่แม่นความคิดของกรรมการเนาะค่ะเป็นความคิดของสมาชิกของไทเฮาเป็นหลักค่ะ
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญอันดับหนึ่งในการทำการเกษตรทุกชนิด น้ำที่ใช้ในโครงการปลูกผักอินทรีย์ เราใช้น้ำจากใต้ดิน โดยการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ วัสดุต่างๆ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพลังงานจังหวัดหนองบัวลำภู ทั้งนี้เพื่อสอดคล้องกับนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลนั่นเองค่ะ
ข้อดีของการที่เราใช้น้ำใต้ดินในการทำการเกษตร ทำให้เรามั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่มีสารเคมีหรือสิ่งที่เป็นอันตรายอื่นมาเจือปนอย่างแน่นอน
น้ำก็เป็นน้ำใต้ดินค่ะ สูบขึ้นมาด้วยพลังแสงอาทิตย์ค่ะ
ค่ะจะมาซื้อบริโภค มั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นผักปลอดสาร
ถ้าเราใช้น้ำจากห้วยหนองคลองบึงต่างๆ เราจะไม่รู้เลยว่าในน้ำนั้นมีอะไรเจือปนมาบ้าง การปลูกผักอินทรีย์ของชาวบ้านโพธิ์ศรีสำราญ ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เป็นการผลิตที่ใช้ต้นทุนต่ำ กล่าวคือไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารเคมีต่างๆ ทั้งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า
ผลไม้รวมเอามาหมักแล้วก็หนึ่งเดือน แล้วก็เอามาปั้น มากากองแล้วก็เอาไปทุรสผักค่ะ
แต่จะอาศัยการบริหารจัดการทรัพยากรของเกษตรกรที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากกระบวนการธรรมชาติ หรือสารอินทรีย์นั่นเองค่ะ
สามมื้อเราก็หดเทื่อหนึ่งค่ะก็สิใช้ตัวนี้ หดต่อไปมันก็สิไปเพิ่มธาตุอาหารให้ผัก ในการเร่งการเจริญเติบโตค่ะ
มาเด้อกินข้าวอ่ะ อาปากความ ข้าวค่ะ เด้อ
ปัญหาอย่างหนึ่งของชาวเกษตรกรคือ เมื่อผลิตสินค้ามาแล้ว ไม่มีตลาดรองรับที่แน่นอน ตลาดเกษตรอินทรีย์ หรือตลาดนัดสีเขียว จึงได้ก่อตั้งขึ้นตามโครงการตลาดประชารัฐของรัฐบาล เพื่อเป็นพื้นที่ให้กลุ่มผู้ปลูกผักอินทรีย์ บ้านโพธิ์ศรีสำราญ ได้มีที่จำหน่ายพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษในชุมชนของตนเองค่ะ
ผมมาซื้อกินประจำนะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยจริงๆนะครับ ปลอดภัยอีหลีนะครับ
โพธิ์ศรีสำราญนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการผลิตและก็มีการ ส่งต่อสู่ตลาดสีเขียว ทางเทศบาลตำบลหัวนาก็ได้วางระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพ แล้วทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้ามาร่วมมือนะครับกับส่วนราชการต่างๆ ทางพลังงานจังหวัดนะครับ แม้ทั้งกระทั่งเกษตรจังหวัดนะครับก็เข้ามานะครับร่วมมือกันทุกภาคส่วนเพื่อที่จะเติมเต็มนะครับการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับให้ครบวงจรให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ผู้บริโภคนะครับจะได้รับสินค้าที่ปลอดภัยนะครับและเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้รับ การส่งเสริมมีอาชีพมีรายได้นะครับสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับให้กับ ประเทศชาติเราต่อไปครับ ถ้าหากท่านอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับได้รับอาหารพืชผักที่ปลอดภัยนะครับขอเชิญชวนนะครับให้ท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ซื้อนะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยของตลาดสีเขียวโพธิ์ศรีสำราญแห่งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ไว้ใจได้ครับรับรองว่าสินค้าทุกอย่างปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนท่านไม่อยากเจ็บป่วยนะครับท่านมานะครับซื้อพืชผักของตลาดโพธิ์ศรีสำราญของเราไปบริโภคผมเชื่อว่าท่านจะมีอายุยืนยาวอย่างแน่นอนครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ชุมชนก็เหมือนครอบครัว นะครับอยากให้เขามีความสุขอยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยากให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ยความรักความสามัคคีในชุมชนจะช่วยสร้างสรรค์ให้สังคมช่วยทำให้ชุมชนเราก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนครับขอบคุณกลุ่มปลูกผักอินทรีย์โพธิ์ศรีสำราญนะครับที่ ทำให้ชาวบ้านในชุมชนเทศบาลตำบลหัวนาเรามีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับขอบคุณความเข้มแข็งความแข็งแรงที่พวกท่านได้สร้างได้ทำได้เป็นโมเดลได้เป็นรูปแบบให้หลายๆครอบครัวหลายๆทาง ได้นำไปเป็นแบบอย่างนะครับก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีอยากให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็นอกจากได้ขอบคุณทางชาวสวนแล้วอีกหลายท่านนะครับอย่างเช่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูทาง สำนักงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานพลังงานจังหวัดและก็อีกหลายๆภาคส่วนนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
การที่จะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังได้นั้น ต้องอาศัยความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจอย่างแรงกล้า แต่กลุ่มปลูกผักอินทรีย์โพธิ์ศรีสำราญเหล่านี้บอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักในสิ่งที่ทำจะเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จ เหมาะสมแล้วนะคะ ที่หลายๆฝ่ายยกให้เป็นหัวนาโมเดล สวัสดีค่ะ